ไปแอบสืบชื่อเหรอไม่สู้
สู้ไหม
เราจะได้รูปหล่อๆอ่ะ
เอามองกล้องด้วย
เอาลงมาถ่ายรูปด้วยเร็ว
มองกล้องไปเต้ยด้วย
โอเคเก่งมากดูอีกทีอีกทีอ่ะ
นะครับมองกล้อง
กดปีกไว้หน่อยเดี๋ยวมันตีหน้าเอาไหน ถือนะถือไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะปลูกแล้วเอามายืน
ArttyTvChannel
สวัสดีครับน้องอาร์ตตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
จีฟาร์มสามโคกครับ
ครับน้องอาร์ตมาทำอะไรวันนี้ ไปยัง
มาจากบ่อ
A few moments later.
ไปแอบสืบชื่อเหรอไม่สู้
สู้ไหม
นะครับ
พี่ก็เก่งนะเดี๋ยวพี่ทำไหม
เย้เป็นไงบ้างครับพี่อาร์ต
เราก็ถ่ายรูปกับใบบัวแทน ใบบัวไปทำอะไรได้บ้างดอกบัวกินได้ใบบัวกินได้ไหม มินิกินได้ไหมใบบัวเนี่ย ไม่ใช่เธอไม่ใช่หนอนเธอกินมันไม่ได้หรอก มินี่คิดอยู่มินี่ไหวไหมลูก ไหวไหมเพราะว่าเราจะ
หลบ
เดี๋ยวเด็กๆทุกคนน่ะจะได้มาเล่นน้ำในบ่อนี้ที่บ้านน้ำท่วมเราจะจำลองว่าบ้านเราน้ำท่วมนะไงเราจะมีโฟมแบบนั้นที่เขาใช้กันทุกวันเนี้ย เลยลูกอาร์ต
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
นี่เราดูวิธีข้ามเขาว่าเขาเหยียบเชือกยังไงรู้ป่ะ เด็กๆนี่เราจะดูวิธีนี่มินิเราจะดูว่าเขาเหยียบเชือกตรงไหนมาดูพี่ดิ
เดินที่กลุ่ม
เนี่ยเรามาดูว่าเขาเดินยังไงเนี่ยเขาเหยียบให้ตรงกับเชือกใช่ป่ะใช่ไหมมินิ
เดี๋ยวพี่ทำเป็นใช่
มินิ เมื่อวานพี่หมุนเนี่ยไอ้ตัวเท่านี้คนหนึ่งกับแม่กับอุ้มก็จะอุ้มลงโอ่งผมเหนื่อยมากใจจะขาด อุ้มลงโอ่งเท่านี้
เป็นไงบ้างฐานแรกเป็นไงบ้างครับ
ชิลมาก
นั่นแหละไปเรื่อยๆ ก่อนดีกว่า จริงๆอ่ะ รู้จักผัก ใช่มะนาวไหมอายใช่ไหมลูกอาร์ต
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยต้นเนี้ย ไม่ใช่มะนาวอ่ะ แล้วปลูกต้นไม้นี่ไงเวลาแห้งมันเป็นแบบนี้ เนี่ยที่เขาเสียบไม้อะแล้วห้อยพวกเดฟพวกเฟิร์นนะห้อยอันเนี้ย เอาไปแช่น้ำทิ้งไว้สักเดือนให้มันฉ่ำแล้วเราก็เอาต้นไม้ปักเข้าไปแล้วก็ห้อยไว้หน้าบ้าน รู้ต้นอะไรนะ ใครตอบได้บ้าง มีน้ำตาลอยู่ในต้นไหนชี้ต้นไหนลองดู น้ำตาลเยอะด้วย
เดี๋ยวพี่ต้นอะไร
อันนี้ต้นอะไรพาถามอาต้นอะไร
ไม้ไผ่
ไม่ ในต้นดอกเหลืองๆเนี่ยที่มันหล่นลงมาเขาเรียกว่าต้นขี้เหล็กเขาเอาดอกไปแกงได้ต่อไปเราจะมาผสมดินเพื่อรู้จักการผสมดินปลูกต้นไม้กัน เริ่มแรกเราจะแจกแก้วก่อน น้องอายคนสวย
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อาร์ต ต้นไม้มันจะตาย เพราะว่ามันจะมีอันเนี้ยเป็นปุ๋ยเย็น
กะละมัง
อันเนี้ยแก๊สจะหนอกนะ พวกพริกอะ ส่วนขี้วัวเราใส่กับพวกผักใบคะน้าผักชีต้นหอมอะไรพวกเนี้ยเพราะต้นไม้เล็ก
ใส่นิดเดียวพอครับพี่อาร์ตนี้ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราถ่าย พี่อาร์ตมาดูกล้องก่อน
การพวก ไอเนี้ยสั่งอ่ะเรือสีแล้วกัดคนเลย เหนื่อยใจอ่ะเรือสีแปลงกาย
ป้าดูสีแปลงกาย
กอไหม เดี๋ยวมะละกอไหมโอ้มะละกอมีคู่อยู่กับอะไรนะเราเห็นแบบๆอยู่
อ่ะ
ไหน
มองกล้องด้วย
แม่ เชอรี่อันนี้นี่ตัวเขาเป็นแบบนี้นี่อันนี้ให้เลือกนี่โอ้ยตายแล้ว เราจะได้รูปหล่อๆอ่ะแล้ว
เอามองกล้องด้วย
เอาหนูไปถ่ายรูปด้วยเร็ว เนี่ยหางเหมือน mermaid มากเลยเห็นปะหางมันนางเงือก
แต่ว่าบาร์บีปลาโตได้อีกไหม
ใช่ไม่
กบจ้ะ
เหมือนเดิมครับแบมือกว้างๆอย่างนี้ก็แบมือ
ทำไมอุ้ยอุ้ย
เทาะเนี่ยลองรูปอันนี้มีเกล็ด เห็นไหมเป็นปลาที่มีเกล็ดแล้วไหนตามัน
ลองแต่ดู
แตะดูลูกอ่ะ โอ้อย่าบังเดี๋ยวมันทิ่มมันไป featuring กันมา เลยกลายเป็นปลาลูกครึ่งอ่ะแตะดูอันนี้มีเกล็ดเหมือนกันลองแตะดูลองรูปดูปลาที่มีเกล็ดอ่ะ
ในนี้ไม่มี
ดู ตัวนี้นะ เวลาเราสัมผัสเขาเราทำแบบนี้เราจะได้รู้จับช้าๆไม่ต้องกำแน่นถ้ากำแน่นหลุด
อย่างแรกเลยครับยิ้ม
พี่อาร์ต ตัวนะครับ
โอเค
เก่งมากลูก
จับป่ะครับ
ไม่น่าใช่ปลาช่อนนะ
จับไหมเดี๋ยววนมาได้เดี๋ยววนมาได้
คิดว่าปลาลื่นมาก
คราวนี้เราจะมาดูปูนาเดี๋ยวไหนคนไหนต่อไปนิ้วใครนิ้วเวลา โอ้โหเดี๋ยวรอเนี่ย
ไปไหนล่ะ
นี่เดินอยู่เนี้ย
เมื่อกี้กบมันบอกว่าจะจับฉันมาทำไมเงียบปล่อยเงียบ
นี่แล้วรู้ว่ากบอะมันมีสองมือเหมือนคนนะแต่ว่านิ้วไม่เท่าเรานิ้วอะ
มัน บอกว่าไม่บายไม่บาย
เนี่ยให้ดูว่านิ้วกบมีเท่าไหร่นับก่อน เอามาเราจะจับให้ทานไปฉายตากบเธอไม่รู้จักแน่นอนโอ้ยเธออยากขยับดิ นี่ไงเย้ ได้อาร์ตมา แบมือมือหนึ่งก่อนลูกมือนี้แบมือไหนวางบนมือแล้วก็จับเบาๆไม่ต้องกำเขาหรอกแค่นี้แหละ
หันหน้ามาทางนี้ โอเคครับ
โอ้โคตรเหนียวเลย
เพศนะมันเป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียในตัวเดียวกันมันสามารถออกลูกได้โดยไม่ต้องมีแฟนแบมือมาลูกนี่ดูแบมือเอาตัวเล็กๆหน่อยถ้าเราไม่ค่อยชอบอะไรนี่เป็นไงได้อยู่ตรงไหนคือหัวมันตรงที่มีสีขาวอะเนี่ยตรงเนี้ยที่เนี่ยตรงเนี้ยคือสมองเขา
ไอ้จักร
จำไว้นะเนี่ยคือหัวเขานำทางตรงเนี้ย อันนี้เรียกว่าอะไรรู้ป่ะ อันนี้ของคนเชื้อชาวมอญชอบกินเรียกว่ามะตาดเอาไปแกงต้มงอตัวจัด
ต่อไปก็ยิ้มครับ
ตัวตรงๆ ไม่ดอเสียบุคลิกแค่นั้นแหละ
โอเค
มองกล้องไปเต้ยด้วย
โอเคเก่งไหมดูอีกทีไอที
ไปหามองกล้องไปเต้ย
หนู กดปีกไป
กดปีกไว้หน่อยเดี๋ยวมันตีหน้าเอาเรียบร้อยหมดยางเหลือใครคนนึง
แค่ นี่
มาก่อนเลยเราก่อนเอากดปีกไว้ เอาคอขึ้นหน่อย
เดี๋ยวพี่กุ้งกระดกปาก
เรากำลังจะไปไหนกันครับ
กินไข่ไหมกิน
ไปทางนู้นเถอะทางนั้นมันมีได้
ไปหนูนั่ง
มี ไข่เป็ดก็มี
โอเค
ไข่อะไรวะเนี่ย
ใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
คนละสองฟอง
ใช่คนละสอง
โอเค
แตกนะระวังแตกนะแตกแล้วอดกิน
อุ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องหนีเขาไม่ทำอะไร
อ้าวไก่เขาใจดี
เขากลัวเรา
พี่อาร์ตดูตะกร้าไข่ด้วยดูตะกร้าไข่ด้วย
แกเข้ามาตรงนี้
พูดใส่มันแล้วก็มันจะพูดตาม มันไม่พูดมันน่า ข้างนอกมันเค็มข้างในโคตรเปรี้ยว
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบใส่น้ำปลาด้วยนะมินนี่ มินิและอายและอาร์ต และ ฟองลูกอ๋อลืมอีกแล้วทำสองอย่าง
ใส่เข้าไปแล้ว
ไข่แคลเซียม
ระวังระวังมือ
จะกินไข่เจียวปูล่ะใส่ตรงกลางเลยลูก ใส่ตรงกลางเลยระวังนะ
จับตาหน่อย
พี่บอล
กินโชว์หน่อย
ได้ช้อนสีเหลือง ตรงนี้เป็น
ถือนะถือไว้ก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวเราตามมาปู โอเคปู นั่งแล้วเนี่ยนั่งแล้วเท้าถึงนี่ทำนี้ ได้ไหมคะเก่ง ไปข้ามใหม่กุ้งไม่ได้ลูก
เอาลงน้ำเลยค่ะ ลงกับเพื่อนนะไป
ลงไปเลยลง
แล้วพวกนี้เราไปแล้ว
นี่เดี๋ยวรู้ว่า ลงเลยเหรอ นั่งเลย ขึ้นโบ๊ทขึ้นโบ๊ท
เดี๋ยวมาเรื่องเกมพี่เต้ย มาถ่ายรูปมาถ่าย พี่ไอ
แม่มันแข็งแรงจริงเขาโมโหเขาลงบ่อยนะ
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอาร์ททีวี Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย